สดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Roblox ใช่แล้ว นี่ก็เป็นแมปที่ผม ไปหามาเนาะ เห็นเขาเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะ เลยเล่นตามกระแสดูนะครับ ไม่รู้ว่า โอ้โห เข้าใหม่ก่อนเลย เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะทุกคน แม่งเด้งนะ มัน ข้อความมันเด้งขึ้นมาแล้วผมหลุด ก็เน็ตผมมันไม่ได้ ดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคนอาจจะไม่เหมือนกับตอนเวลาผมไปอยู่บ้านญาตินะ มันก็จะมีค้างๆเป็นช่วงๆ แต่ว่าก็ไปรอดอยู่ เห็นเขาแบบสร้างพวก เครื่องบินนะ บางคนก็สร้างพวก อะไรอะ ไอเครื่องบินทิ้งบอมของอเมริกาเนาะ ไอเครื่องบินล่องหนชื่ออะไร B2 อะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ก็พูดชื่อผิดนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าหน้านี้มัน ขยับได้ไหมนะ จะลองดู โอเค เหมือนว่ามันจะ ขยับหัวขยับคางได้นะทุกคน แต่ขยับปากไม่ได้ว่ะ ไม่งั้นนี่ผมว่ามันเลยอะเมื่อกี้ แล้วก็ซื้อพวกอันนั้นมา แล้วก็ซื้อพวก ซื้อไม่ได้นะ ตังเราไม่พอนะทุกคน ซื้อได้แต่พวกปีกพวกอะไรนะ มี มานะครับ โอ้โหย บินเร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะ แล้วก็ชิลเลย ก็ แบบนี้ก็จะคือไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วก็จะมีอุปสรรคเนาะ บางเครื่องเนี่ยไวหน่อย ถึงจะไปได้ไกลมากได้ตังค์เยอะนะ แต่ว่า มันก็จะบังคับยากนะฮะ แลกกับว่าถ้าบินช้าแต่ว่าไปไกลเนี่ยมันก็จะ ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ แต่แค่ปลอดภัยกว่าเนาะ แบบนี้เนี่ยมันมีฟิสิกส์ของมันก็คือแบบชนแล้วพัง ก็จะคล้ายๆกับ map ต่อเรือเนาะ ใครที่เคยเล่นก็จะรู้จักกันดี โอเค มันยังไม่ยิง น้ำมันตอนนี้ผมก็ใกล้หมดแล้ว น้ำมัน เหลืออีกกระจึงหนึ่ง ถ้าหมดก็ขอหมดตรงที่ดีๆหน่อยแล้วกัน คือพอน้ำมันหมดไปแล้วเนี่ย เครื่องบินเราจะยังบินต่อไปได้สักระยะหนึ่งนะ โอ้โห ตายอีกแล้ว อยากได้มากเลยนะ คือมันก็เดินมาฝั่งของ โอ้โห ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ไกลๆตรงนู้นน่ะ ตรงมุมขวาบนของหน้าจอผมอะ โอ้โห เครื่องใหญ่มาก ตัดภาพมาเครื่องของผมก็คือเล็กนิดเดียวนะ ไม่เป็นไร เราจะสร้างเนื้อสร้างฐาน ไปนะ ลองอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ลอง อยากรู้อะ ถ้าแบบ เราปีกพังไปสักปีกหนึ่งเนี่ย เครื่องมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าปีกผมยาวมากนะ ลองดูแล้วกัน ปึ๊บ พังอีกฝั่งด้วย โห พังไม่ได้ว่ะ เหมือนพอพังไป อย่างละหนึ่งระดับความสูงมัน ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนจะตกลงเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่นะ ตกลง ถ้ามันตกลงเรื่อยๆผมคิดว่ามันก็ น่าจะแย่เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ย มันมีไม่เยอะนะ แล้วก็โอ้ยเอาแล้ว โอเค เรามีตังค์ประมาณ 496 บาทแล้วนะทุกคน ได้เวลาอัปเกรดเนาะ นี่ มีถังน้ำมันแบบใหญ่นะ ราคา100กว่า แล้วก็มีหาง ช่วยทำให้บินดีขึ้นเนาะทุกคน แล้วก็ซื้ออย่างละหนึ่งมานะ แล้วก็ซื้อบล็อกมาหน่อย ซื้อปีกมาเพิ่มนะ กับ เอาใบพัดมาเพิ่ม โอเค ตังผมไม่พอนะ มา เราก็จะย้ายถังน้ำมันมาแบบนี้นะ ส่วนปีกผม จะติดแบบนี้นะทุกคน นะ แล้วก็ ใบพัดผมขอ ย้ายมาสักอันหนึ่งเอาไว้ข้างบน ไปกัน คิดว่าน่าจะไปได้ไกลขึ้นอยู่ เห็นได้ชัดว่าเมื่อใบพัดเราใหญ่ขึ้นระดับความสูงมันก็ สูงขึ้นตาม การบินของใบพัดนะ คือแบบยิ่งใบพัดเยอะก็ยิ่งบินได้สูงนะ โอ้ นั่นมันอะไรวะน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ชนเอา ตกแล้ว ระดับความสูงเขาน้อยมากเลย โอ้ยโอ้ยถูหน้าตาย คือเหมือนแบบนี้เนี่ย ตอนนี้เขาจัดกิจกรรมเหมือนเป็น กิจกรรมบัตรมูลนะ ก็ผมดูจากตรง มุมซ้ายล่าง โอ้โห เกือบชนผมนะ ไม่รู้ว่าแบบนี้ชนกันแล้วตกไหมนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเที่ยวบินครั้งสุดท้ายเนาะ มา สำหรับแมปนี้เนี่ยผมว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างสนุกนะ เล่นแก้เบื่อได้ชิวๆเลย ผมก็ให้คะแนนสักประมาณ 7 เต็ม 10 เนาะ สำหรับผมก็คือไม่แย่เกินไปนะ โอ้ น้ำมันเราจะหมดแล้วนะครับทุกคน น้ำมันหมดละ พอน้ำมันหมดเนี่ย เครื่องบินเราจะบินไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่งเนาะ จะยังไม่แบบถึงน้ำโดยทันทีนะ ก็คือยังบินไปได้ ต่อเพราะว่ามันร่อนนะ ยิ่งสูงเนี่ยยิ่งบินต่อนานนะ แล้วก็ตายนะครับ กลับไปจุดเกิด แบบก็จะวนเรื่อยๆประมาณนี้เนาะ สำหรับผมเนี่ยก็คิดว่าไม่เบื่อเกินไป แล้วก็ ไม่สนุกเกินไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปมีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับแบบนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย